ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลนาในลีกครั้งที่2นะครับประจำวัน ศุกร์ที่ 15 นะครับเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับ วันศุกร์นี่ก็มี2คู่ด้วยกันนะครับ คู่แรกนะครับเวลา 16.30 น.นะครับทีมผ่านใส่นะครับก็จะพบกับทีมคนโสด2นะครับซึ่งก็เป็นรุ่น ทั่วไปนะครับ แล้วก็มาคู่ที่2นะครับเวลา 17.00 น.นะครับหรือ 5 โมงนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีม FC คนไม่มีแฟนนะครับพบกับทีม S Home นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นทั่วไปนะครับวันศุกร์ก็มี2คู่ด้วยกันนะครับส่วนวันเสาร์นะครับวันเสาร์นี่มีหลายคู่หน่อยนะครับเพราะว่าจะมีรุ่นอายุ 12 ปีนะครับรุ่นอายุ 12 ปีตอนนี้เราก็เปิดรับสมัครอยู่นะครับตอนนี้ก็มี 4 ทีมแล้วนะครับฟุตซอลในลีกครั้งที่2นะครับ ในวันเสาร์นี่ จะมี 5 คู่ด้วยกันนะครับเอา5คู่นะครับก็ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับฟุตซอลนะครับ เริ่มตั้งแต่ 15.30 น.นะครับหรือ 3 โมงครึ่งนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม BK1 นะครับ BK1 พบกับบ้านออกซิตี้นะครับ ซึ่ง BK1 นี่นัดที่ผ่านมานะครับก็เสมอกับทีมม่วงเบานะครับ 1-1 นะครับจะพบกับทีมบ้านออกซิตี้นะครับซึ่งนัดที่ผ่านมาก็ชนะทีมม่วงเบาไปนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับก็เป็นการพบกันระหว่าง ทีมม่วงเบานะครับทีมม่วงเบาพบกับทีมบ้านคูนะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นอายุ10ไม่เกิน12ปีนะครับในเวลา 16.00 น.นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นทั่วไปนะครับตอนนี้มีอยู่4ทีมนะครับทีมไหนที่มีความประสงค์ที่จะสมัครนะครับก็ สมัครกันได้นะครับสำหรับฟุตซอลรุ่นจูเนียร์นะครับฟุตซอลในลีกจูเนียร์ครั้งที่2นะครับก็ยังเปิดรับอยู่นะครับสำหรับรุ่นอายุไม่เกิน12ปีนะครับ แล้วมาคู่ที่3นะครับเวลา 16.30 น.นะครับก็จะเป็นรุ่นทั่วไปนะครับทีมในท่องพ่อแดงนะครับทีมในท่องพ่อแดงนะครับ ก็จะพบกับทีมอัลกออิดะนะครับพบกับทีมอัลกออิดะนะครับทีมอัลกออิดะเนี่ยเพิ่งนัดแรกนะครับส่วนทีมในท่องก็จะเป็นนัดที่3นะครับ ก็คอยดูนะครับคู่นี้ก็น่าจะ มันแน่นะครับส่วน คู่ที่4นะครับเวลา 17.00 น.นะครับหรือว่า 5 โมงนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีม วัยรุ่นบ้านตอกนะครับบายครูยะเนี่ยนะครับนัดที่ผ่านมาก็เสมอนะครับทำได้เสมอนะครับซึ่งก็จะพบกับทีมวัยรุ่นหมู่2นะครับ วัยรุ่นหมู่2นะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับในวันเสาร์ที่ 16นะครับเวลา 17.00 น.นะครับทีมรวมมิตรลอดช่องนะครับถึงนัดที่ผ่านมานะครับก็เสมอนะครับเสมอนะครับก็จะ พบกับทีมคนโสด3นะครับทีมคนโสด3ครับก็5คู่5อรรถรสในวันเสาร์นะครับ ส่วนผลการแข่งขันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีอยู่3คู่นะครับเป็นคู่แรกม่วงเบานะครับพบกับบ้านออกซิตี้นะครับก็เป็นบ้านออก ซิตี้นะครับที่ชนะเอาไปชนะม่วงหวานม่วงเบาไปนะครับ4-0นะครับส่วนคู่ที่2นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทีมพานไซนะครับ พบกับทีมเอสโฮมนะครับก็เป็นทีมบานไซนะครับชนะไป5-0นะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่สุดท้ายของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ในวันที่8ที่ผ่านมานะครับก็เป็นทีม FC คนไม่มีแฟนนะครับ พบกับทีมคนโสด2นะครับก็เป็นทีมคนโสด2นะครับที่ชนะไป2-0นะครับแล้วก็มาในวันเสาร์ที่9นะครับที่ผ่านมานะครับวันเสาร์ที่9เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับทั้งหมดก็มีอยู่4คู่ด้วยกันนะครับ คู่แรกนี่เป็นทีมคนโสด1นะครับพบกับทีมในท่องพอแดงนะครับก็เป็นทีมคนโสด1นะครับที่ชนะไป4-0นะครับ ถือว่าคนโสด1นี่ชนะไปแล้ว2ครั้งนะครับมี6แต้มนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับทีมวัยรุ่นบ้านตกนะครับบ้านตกบายครูยะนี่พบกับทีมคนโสด3นะครับซึ่งปรากฏว่าเฉือนกันไม่ลงนะครับชนะเสมอกันไป1-1นะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับ BK1 นะครับ BK1 รุ่นทั่วไปนี่โอ้โหนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับรุ่นอายุ ไม่เกิน12ปีนะครับ BK1 นี่เสมอกับม่วงเบา1-1นะครับเฉือนกันไม่ลงจริงๆนะครับสุดยอดสุดมันจริงๆนะครับแล้วก็คู่สุดท้าย <coughs> เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับทีมรวมมิตรลอดช่อง FC นะครับ เฉือนกันไม่ลงกับทีมวัยรุ่นหมู่2นะครับเสมอกัน1-1นะครับซึ่งก็สนุกเร้าใจนะครับก็อย่าลืมนะครับวันศุกร์เสาร์นี้นะครับเรามีฟุตซอลนาในลีกนะครับรอชมรอเชียร์กันได้นะครับ